สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมนาย Signal จากร้าน Signal Sport ก็นัดหมายกันไว้หลายครั้งแล้วว่าจะมาคุยกันเรื่องกล้อง อธิบายให้ฟังในส่วนต่างๆของ กล้องที่เราใช้งานกันอยู่ในส่วนของหน้าไม้ของ TenPoint นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 5-6 รุ่น จะเป็น scope ทั้ง4รุ่น แล้วก็เป็นกล้องพรีเมียมรุ่นใหม่ๆ อีก 2 รุ่น ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยนำมาคุยกัน นะครับ ก็ในส่วนของกล้องนี่ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากว่ามันก็จะมีในหน้าไม้รุ่นต่างๆ ที่ ทำมาหรือติดตั้งมาเพื่อความเหมาะสมของหน้าไม้แต่ละรุ่นนะครับ อย่างที่เราใช้กันอยู่ประจำที่เรียกกันว่า Multi-Line Scope ตัว Multi-Line Scope เนี่ยก็จะมีบาร์นะครับ3เส้น เป็นเส้นแนวนอนนะครับ3เส้น ก็คือเริ่มจากจุดบนสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณกลางกล้องนะครับ ตัวนี้เราจะเริ่มตั้งศูนย์กันที่ระยะประมาณอยู่ที่ 20 หลา นะครับ ตามสเปคที่ทางโรงงานผู้ผลิตเขาได้แจ้งมาแล้วก็บอกให้เราใช้งานกันในส่วนนั้น นะครับ พอบาร์ที่ 2 ลงมานะครับ ก็จะเป็น ส่วนของการเล็งอยู่ที่ 30 หลา นะครับ โดยที่มีอันล่างลงมาอีกอันนึงนะครับอันที่ 3 จากบนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 40 หลา แต่พอเลยบาร์พวกนี้ลงมาแล้วเนี่ยพอใต้บาร์ลงมามันจะมีจุดเล็กๆอยู่อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยทางผู้ผลิตเองระบุมาว่าให้ใช้อยู่ที่ 50 หลานะครับ แล้วก็หมดแค่นั้นสำหรับในรุ่น Multi-Line Scope ซึ่งจะมีจุดเล็งมาให้เรา 4 จุดทั้งหมด 20 30 40 50 นะครับ 4 จุดตามที่ทาง โรงงานเขาได้แจ้งมาว่าจะใช้กันที่ระยะเท่าไหร่ ซึ่งก็จะเหมาะสมกับหน้าไม้แต่ละตัวที่ใช้ติดตั้งนะครับ อย่าง Multi-Line Scope นี่ก็จะ มาในรุ่นRampage กับรุ่น Black Hawk นะครับ ซึ่ง 2 รุ่นนี้ความเร็วจะอยู่ที่ 360 ฟุต per sec นะครับ ก็จะเหมาะสมกับเจ้ากล้องตัว Multi-Line ตอนนี้ถ้าเกิดเร็วขึ้นมาหน่อยหรือว่ากล้องที่ advance ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ก็จะเริ่มเป็นรุ่นProView นะครับ ProView ก็จะเป็นตัวนี้ จะมาในพวกRDX 400 นะครับ Invader 400 พวกนี้ความเร็วระดับ 400 เนี่ย ก็จะมี กล้องตัวนี้ติดมาด้วย ซึ่งรุ่นใหม่ๆอย่าง RDX 400 ตัวล่าสุดนี่ ของยังไม่เข้านะครับ มันก็จะไม่ใช่รุ่น Pro ละ จะเป็นรุ่น Multi-Line ละ รุ่น Pro จะหมดในรุ่นนี้นะครับ ก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ ถ้ายังไงก็ติดต่อกันมาได้ นะครับ ถามว่ากล้อง Pro มัน ต่างจาก Multi-Line ตรงไหน อย่างแรกเลยนะครับ มันจะมีไฟนะครับ2สี ซึ่งจะเป็นลักษณะของการหมุนปรับแสงแบบ dimmer ผมใช้คำว่า dimmer เพราะว่ามันค่อยๆเพิ่ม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 โดยที่ไม่เป็น คลิกเหมือนอย่างการปรับแสงของกล้องยี่ห้ออื่นนะครับ คือหรี่ได้ตามใจเรา แล้วพอหมุนไปจนสุดคลิกมาแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นเริ่มของการเปลี่ยนสีละเราจะใช้วิธีหมุนตามเข็มไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ จน เข้มสุดแล้วก็จะดับ ถ้าเราหมุนตามเข็มต่อไปก็จะเป็นอีกสีหนึ่งซึ่งก็จะมีสีเขียวกับสีแดงในทุกรุ่นที่วางอยู่เนี่ยนะครับ จะมี2สีคือเขียวกับแดง ปรับใช้กันตาม background หรือพื้นที่ที่เราจะต้อง ทำการยิงนะครับ โดยที่ นอกจากมีไฟแล้วเนี่ยเรื่องของจุดในรุ่น Pro View นะครับที่จะต่างจากรุ่นMulti-Line ก็คือมีบาร์3เส้นก็จริงนะครับ แต่เขาจะมีจุด ที่เพิ่มขึ้นมาอีก1จุด ก็คือเหมือนเดิมครับ เริ่มที่บาร์แรกบนสุดก็จะอยู่ที่ 20 หลา บาร์ที่ 2 ลงมาก็จะ 30 บาร์ที่ 3 ลงมาก็จะ 40 นะครับ พอ เลยบาร์ที่ 3 แล้วจะเป็นจุดแรกคือจุดที่ 4 ถ้านับลงมาจากบนนะครับ จุดที่ 4 ก็จะเป็น 50 หลา แล้วก็พอเลยจุดนั้นมาจะเป็นจุดล่างสุดสุดท้ายของเขา ตัวนี้จะมีจุดเล็งให้ถึง 60 หลานะครับสำหรับรุ่น Pro View ที่เราต้องมาคุยกันมันก็คงไม่ใช่เรื่องแค่นี้นะครับ ที่จะต้องนำเรื่องนี้มาพูดกัน เพราะว่าหลังจากจำหน่ายไปแล้วเนี่ยก็จะมีคำถาม ที่เข้ามาเป็นประจำอย่างในรุ่น เริ่มจากตัวนี้ชื่อว่า Rangemaster นะครับ Rangemaster Pro Scope เนี่ย จะมากับรุ่นSeed 410 นะครับ เริ่มเกิน 400 ก็จะมีพวกนี้มาให้เล่นแล้ว ถามว่าแล้วนอกจากที่พูดมามันต่างกันยังไง แน่นอนครับ เรื่องของการปรับแสงปรับอะไรเหมือนกันหมดนะครับ รวมถึงการปรับสูงต่ำนะครับ หรือว่าซ้ายขวาที่เขาเรียกว่า elevator คือบนล่างนะครับสำหรับด้านบนนี้ ด้านข้างก็คือปรับแก้ทางลมความเร็วลม ฝรั่งเรียกว่า wind age ถ้าจะแปลให้ตรงตัวก็อายุลมมันคงไม่ใช่อะครับ มันเป็นความเร็วลมนะครับ คือจำนวนของความเร็วของลมเขาใช้คำว่า wind age กันนะครับ พูดเรื่อง wind age ไปเรื่องอะไรไป ที่สำคัญที่สุดเนี่ยสำหรับรุ่นRangemaster Pro เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า ตัว speed gauge นะครับ dial gauge หรืออะไรแล้วแต่ยี่ห้อไหนจะเรียกกันนะครับ ก็จะมีวงแหวนด้านหลังนะครับ dial gauge ตัวเนี้ย จะมีเลขอย่างตัวเนี้ย Rangemaster Pro Scope เริ่มต้นที่ 275 แล้วไปสิ้นสุดอยู่ที่ 400 25 ถามว่านี่คืออะไรตัวเลขตรงนี้ หลายๆท่านเข้าใจผิดเหมือนหลายๆปีก่อนที่ผมก็เคยเข้าใจผิดว่าเฮ้ยนี่มันระยะเหรอวะมันยิงกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ มันเป็นเรื่องของ ความเร็วลูกดอกนะครับที่เราใช้ในการ ยิงในครั้งนั้น อย่างเช่นรุ่น 410 นะครับC 410เนี่ยความเร็ว 410 เนี่ยก็จะมากับลูกดอกมาตรฐานที่เขาให้มาก็คือEVO-X Center Punch นะครับ ซึ่งจะเป็นลูกดอกเคปรา ซึ่งเรื่องพวกนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาพูดกันในคลิปต่อๆไปอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องของลูกดอกตอนนี้เรามาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่า ไอ้ตัวเลขตรงนี้ก็คือปรับตั้งให้เหมาะหรือให้ตรงไม่ใช่เหมาะนะครับต้องตรง กับความเร็วลูกที่เราใช้เอาแล้วลูกอื่นมันจะเร็วเท่ากันไหมไม่เท่าครับถ้าลูกที่หนักกว่าความเร็วก็จะต่ำลงนะครับในขณะที่ลูกที่เบากว่าความเร็วก็จะเพิ่มขึ้น ฝรั่งบางคนโอ้โหโพสต์ดีใจ C410 ของเขาทำความเร็วได้440 450แน่นอนพี่ใช้ลูกดอกที่มันเบากว่ามาตรฐานความเร็วมันก็ขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะไปดูตรงนี้จากที่ไหนในการจำหน่ายหรือในการโฆษณาเนี่ยเราก็จะมีสเปคของ หน้าไม้รุ่นต่างๆไปให้นะครับว่าใช้ลูกดอกแบบไหนนะครับมันจะให้ความเร็วกับหน้าไม้รุ่นนั้นได้เท่าไหร่นะครับเราก็มาตั้งที่ตัวนี้ฮะ ก็คือ dial gauge ตัวนี้นะครับ มันก็จะ ตรงกับความเร็วของลูกดอกที่ใช้งานนะครับก็คือความเร็วของหน้าไม้ นะครับซึ่งถ้ามันต่ำลงคือลูกดอกหนักขึ้นเราก็ต้องปรับให้มันต่ำลงนะครับสเปคเขามีบอกมาให้หมดครับไม่เข้าใจสอบถามได้นะครับครับมาในรุ่นนี้แล้วครับ EVO-X Marksman Evo Marksman หรือบางคนเรียก Marksman เฉยๆนะครับ พวกนี้เนี่ย เหมือนกันครับมันก็จะมีในส่วนของ Dial Gauge ตัวนี้มาให้ด้วย ซึ่งอย่างของMarkman เนี่ยเขาจะเริ่มที่300นะครับ300แล้วก็ไปสุดอยู่ที่500แล้วก็เลย500มาหน่อยๆก็คงจะเหมาะสำหรับรุ่นที่ความเร็วเกิน500ก็คือ ไนโต505ที่เราเอาเข้ามาจำหน่ายกันนะครับ ในส่วนนี้ก็คงจะพออธิบายตรงนี้ย้ำนะครับว่า มันไม่ใช่ระยะนะครับมันเป็นการปรับ scope ของเรา ให้เหมาะกับความเร็วของลูกดอกในรุ่นต่างๆที่ใช้กับหน้าไม้ การปรับอย่าง EVO X เนี่ย หมุนเท่าไหร่ก็ไม่ไปนะครับต้องเนี่ยล็อกแล้วครับดันเข้ามาล็อกแล้วถ้าเราจะปลดเราก็ต้องผลักไปข้างหน้านะครับซึ่งพอปรับแล้วอะไรแล้วได้ที่เนี่ยเราก็ล็อกเอาไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็คงจะอธิบายกันได้ในส่วนของตัว dial gauge เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ถ้าเราจะปรับเนี่ยต้องยกขึ้นอย่างนี้นะครับ หมุนไปหมุนมาปรับ แล้วก็ปิดลงนะครับ กดลง ก็ไม่สามารถหมุนได้ละ ด้านข้างก็เหมือนกันครับ จะปรับก็ต้องหมุน นะครับ ดึงออกมาแล้วหมุนหมุนเสร็จปุ๊บ ปรับได้ที่แล้ว เราก็ต้องกดเข้าไปเพื่อล็อก ตัวนี้ใช้งานง่ายครับ ถ้าเป็นกลุ่มตั้งแต่ Rangemaster ลงมานี่ก็จะต้องเปิดฝาตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมี ลูกบิดให้แก้ทาง ไม่ว่าจะเป็นแก้ทางลมซ้ายขวาภาษาบ้านเรานะครับ สูงต่ำเขาเรียกแก้ระยะนะครับ ที่ฝรั่งเรียก elevator นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็หมายถึงการปรับสูงต่ำเหมือน แพนหางเครื่องบินเขาก็เรียก elevator คือยกขึ้นเครื่องบินขึ้น ยกลงเครื่องบินก็กดหัวลงอะไรทำนองนั้นนะครับ นั่นคือศัพท์ที่เขาใช้กัน จริงๆแล้วบ้านเราเราก็เรียกกันแก้ระยะแก้ทางลมแค่นั้นเองครับ ก็ในส่วนของ scope ทั้ง 3-4 รุ่นที่ทาง TenPoint ได้ทำมาจำหน่าย ก็คงจะอธิบายได้ประมาณนี้นะครับ มีอะไรไม่เข้าใจสงสัยติดต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะชี้แจงให้ทราบสำหรับท่านที่ ซื้อหน้าไม้ของทางร้านเราไป หรือว่าหลายๆท่านก็โทรมาถามก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ให้คำตอบไปทุกท่านที่โทรมานะครับ ไม่ว่าจะซื้อที่ไหนมาก็แล้วแต่ นะครับ ตรงนี้เราดูแล ในส่วนของการใช้งานอยากให้ใช้งานกัน ได้อย่างถูกต้องนะครับ ตัวนี้มันเป็นอะไรที่บางทีเราไม่รู้ก็คือไม่รู้ ถ้าเรารู้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ คงจะพอเข้าใจกันเรื่อง scope แล้วนะครับ ส่วนตัวอื่นๆ หรือว่าเรื่องของลูกดอกเรื่องของอะไร เดี๋ยวเราจะพูดกันในคลิปต่อไปครับ2 วันแล้วครับ อยู่นครราชสีมาครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศค่อนข้างดี ทีมงานเราก็ happy กันทำงาน มีอะไรให้ทางเรารับใช้ก็ติดต่อมา อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของเราด้วย เพื่อที่จะได้รับทราบข่าวสารใหม่ๆ ได้ทันท่วงทีนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม